ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องสัดส่วนที่เหมาะสมของธาตุสามตัวก็คือธาตุโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุหลักแมกนีเซียมและแคลเซียมซึ่งเป็นธาตุรองนะครับ สามตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุที่มีความสัมพันธ์กันพอสมควรที่อยู่ในดิน ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากหรือน้อยมันจะทำให้ตัวหนึ่งขาดไปได้ทำให้พืชเราแสดงอาการขาดและประสิทธิภาพการผลิตจะไม่เต็มที่นะครับ คำถามมีห้าข้อนะครับ หนึ่ง สัดส่วนของโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเท่าไหร่ถึงจะดี สอง สัดส่วนโพแทสเซียมกับแคลเซียมเท่าไหร่ถึงจะดี สาม ความอิ่มตัวของธาตุพวกนี้ สี่ สัดส่วนโดยประมาณเท่าไหร่ที่ปัจจุบันนี้เขาใช้กัน ห้า ก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อสัดส่วนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ คำถามแรกก็คือ การแย่งธาตุอาหารหรือสัดส่วนของโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย โดยทั่วไปการแข่งแย่งธาตุอาหารเนี่ยสามตัวเนี่ยโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ย มันจะมีอยู่ในธรรมชาติโดยปกติเพราะทั้งสามตัวนี้มีประจุบวกเหมือนกันหรือพวกแคตไอออนที่มี เหมือนกันเลยแล้วก็มีกลไกการดูดซึมเนี่ยที่คล้ายคลึงกันที่อยู่บริเวณรากพืช เมื่อประจุตัวใดตัวหนึ่งที่มันอยู่ในดินเนี่ยซึ่งเป็นประจุบวกมันสูงมากกว่าปกตินะครับโดยทั่วไปเราจะใช้โพแทสเซียมสูงเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะปุ๋ยพวกศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์พวกเนี้ย มันจะตกค้างในดินมากเกินไปมันจะส่งผลให้เกิดการแข่งขันกัน นำเข้าสู่รากพืชและจะทำให้แคลเซียมกับแมกนีเซียมตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งสองตัวอาจจะขาดได้หรือทางกลับกันแคลเซียมแมกนีเซียมมากโพแทสเซียมก็อาจจะขาดได้เช่นเดียวกัน นะครับ โพแทสเซียมกับแมกนีเซียมนะครับตัวเนี้ยสัดส่วนโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย ประจุของโพแทสเซียมเนี่ยคือบวกหนึ่งแมกนีเซียมเนี่ยคือบวกสอง การแข่งแย่งกันมันเกิดโดยทั่วไปก็คือ เมื่อเราใส่ปริมาณโพแทสเซียมมากเกินไปที่มันละลายดินมากมันจะเกิดประจุบวกของโพแทสเซียมนี่มากเข้ายึดบริเวณรากนะครับบริเวณที่มันขนส่งธาตุอาหารเข้าสู่ต้นพืชเนี่ยหรือผิวรากพืช ที่เรารู้กันนะครับ มันจะทำให้แมกนีเซียมที่มีประจุบวกเหมือนกันเนี่ยถูกกีดกันเพราะประจุเหมือนกันมันจะผลักกันนั่นเองนะครับ ทำให้ แมกนีเซียมเนี่ยมันไม่สามารถเข้าสู่รากพืชได้ จึงทำให้พืชเกิดอาการขาดได้นั่นเองนะครับ เมื่อมีการแข่งแย่งเนี่ยผลของมันตามที่กล่าวมาก็คือ แม้ว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันจะมีเพียงพอในดินก็ตาม แต่ พืชก็แสดงอาการขาดแมกนีเซียม เช่นใบเหลืองตรงระหว่างเส้นใบทั้งที่เส้นใบยังเขียวอยู่ โดยเป็นตั้งแต่ใบล่างขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่สามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้นั่นเอง ข้อนี้ก็คือสรุป อัตราส่วนระหว่างแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ย โดยสองตัวนี้มีประจุบวกเหมือนกัน ถ้าโพแทสเซียมมากเกินไป มันจะมีผลให้การดูดซึมแมกนีเซียมเนี่ยน้อยลง การดูดซึมแมกนีเซียมน้อยลงไม่ได้หมายความว่าแมกนีเซียมไม่มี มีในดิน ถึงปริมาณมากก็ตาม แต่ถ้ามันน้อยกว่าโพแทสเซียม มันก็ไม่สามารถดูดได้เพราะโพแทสเซียมขัดขวางการดูดของมันไว้อยู่นั่นเอง ทำให้พืชแสดงอาการขาดที่ใบล่าง โดยพื้นที่สีเขียวระหว่างเส้นใบมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ต่อมานะครับ อัตราส่วนระหว่างโพแทสเซียมกับแคลเซียมนะครับ แคลเซียมกับโพแทสเซียมเนี่ยมีประจุบวกเหมือนกัน โพแทสเซียมบวกหนึ่ง แคลเซียมบวกสอง ถ้ามันมีการแข่งแย่งกัน เช่นเดียวกับแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมที่กล่าวมาเมื่อกี้ ที่มีโพแทสเซียมปริมาณที่สูงมากเกินไป มันจะมีการไปขัดขวาง การดูดซึมแคลเซียม บริเวณดิน โดยเฉพาะดินที่มันมีประจุลบมากเกินไป ประจุลบที่มีปริมาณ ประจุลบหรือค่าพวก ซี ซี อี สูงพวกนี้ ทำให้สัดส่วนของโพแทสเซียมแคลเซียมเนี่ยมันไม่สมดุลกัน ผลก็คือพืชขาดแคลเซียมนะครับ มันจะส่งผลต่อพืชคือการสร้างเซลล์ใหม่เนี่ยมันจะมีน้อยลง หรือการเจริญเติบโตบริเวณปลายรากและก็ยอดของพืชเนี่ย มันจะลดน้อยลงและเกิดอาการเน่าบนบริเวณรากหรือยอดพืชได้นั่นเอง คือ ยอดพืชมันไม่โตพูดง่ายๆ เราใส่โพแทสเซียมมากเกินแคลเซียมมันขาดทำให้ยอดพืช สังเกตดูยอดสังเกตดูง่ายแต่รากเราไม่เห็นหรอกนะครับ แต่รากเราเราถ้ามันมีปัญหาบริเวณรากเนี่ยยอดก็จะตามมาด้วย เราจะสังเกตมันจะไม่ค่อยเจริญเติบโต ยอดมันจะกุดๆนะครับ ถ้าแคลเซียมมันได้รับไม่เพียงพอหรือมันถูก ปิดกั้นไม่ให้ดูดเข้าสู่ต้นพืชนั่นเองนะครับ ถามว่าสัดส่วนเนี่ยมีความสำคัญยังไงพวกเรโชเนี่ย ความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าธาตุอาหารแต่ละชนิดเพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่สัดส่วน ระหว่างแคลเซียมแมกนีเซียม แล้วก็โพแทสเซียม โพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียม ซึ่งสามตัวนี้ถ้ามันอยู่ในดินที่มันละลายอยู่ในดินเนี่ย ถ้าเกิดวันในวันหนึ่ง เราใส่ K มากเกินไป สัดส่วนพวกนี้มันเสียสมดุล มันจึงนำไปสู่การขาดแมกนีเซียมกับแคลเซียม ซึ่งโดยปกติถ้ามันมีอัตราไล่เลี่ยกันมันก็จะไม่มีผลอะไรมาก แต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมากโดยเฉพาะโพแทสเซียมซึ่งเราจะใส่ในปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงๆเนี่ยมันจะทำให้ขาดแคลเซียมกับแมกนีเซียม เพราะฉะนั้นการจัดการในประเภทนี้จัดการไม่ยาก ถ้าเราใส่ปุ๋ยปริมาณ K มากเกินไป เช่นสูตรสูงๆ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ อะไรพวกนี้ หรือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรพวกนี้ เราก็เติมแคลเซียมกับแมกนีเซียมลงไปในดินเพื่อให้มันสมดุลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ สัดส่วนที่เหมาะสมเกณฑ์อ้างอิงตามเปอร์เซ็นต์ความอิ่มตัวนะครับ ideal base saturation นี่คือช่วงเปอร์เซ็นต์ของความอิ่มตัวที่ถือว่าดินส่วนใหญ่นะครับถือว่าเหมาะสมเพื่อให้การดูดธาตุอาหารเนี่ยเป็นไปอย่างสมดุลย้ำนะครับ ถ้าเป็นสูตรปุ๋ยก็คือสูตร สิบห้า เสมอ สิบห้า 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 เนี่ยหมายถึงว่าค่าความอิ่มตัวนี้เนี่ยคล้ายๆว่าใช้ได้กับทุกดินแต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่สูงสุด คล้ายๆว่าเป็นสัดส่วนได้ทุกอย่างนะครับหมายถึงว่าอาจจะไม่เต็มที่นัก แต่ก็ไม่ขี้ร้ายเกินไปนะครับ เพราะนั้นมาดูสัดส่วนแคลเซียมเนี่ยประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมเนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมเนี่ย สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากเราเกณฑ์อ้างอิงเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวไหนสูงสุดครับ แคลเซียมสูงสุดเลย หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือแมกนีเซียมก็คือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดก็คือโพแทสเซียม สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมสูงสุดแมกนีเซียมรองลงมาและ K ต่ำที่สุดตามสัดส่วนที่ถือว่าดินส่วนใหญ่ที่พอใช้ได้นะครับสัดส่วนกลางๆว่างั้นเถอะนะครับ สัดส่วนโดยประมาณนะครับ เมื่อแปลงเปอร์เซ็นต์ตามที่ด้านบนมานะครับสัดส่วนนี้ก็คือโพแทสเซียมต่อแมกนีเซียมต่อแคลเซียมเนี่ยเราก็จะมักพบคำแนะนำในเชิงวิชาการว่าอัตราส่วนพวกนี้โพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมอยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่ถึงแปด นะครับโพแทสเซียมหนึ่งแมกนีเซียมเนี่ย สี่ถึงแปด และแคลเซียม สิบถึงยี่สิบ นะครับบางทีเนี่ยแมกนีเซียมอาจจะถึง สิบ ก็เป็นไปได้นะครับยกตัวอย่างสัดส่วนที่อ้างอิงบ่อยๆในเชิงวิชาการนะครับจริงๆมันก็ใช้ในดินทั่วไปก็ได้นั่นเองนะครับโพแทสเซียมต่อแมกนีเซียมต่อแคลเซียม หนึ่งต่อ สิบ ต่อ ยี่สิบ เป็นสัดส่วนที่ให้แคลเซียมแมกนีเซียมที่สูงมาก สัดส่วนอีกสัดส่วนหนึ่งที่เขาใช้อ้างอิงบ่อยก็คือ หนึ่งต่อ ห้า ต่อ สิบห้า โพแทสเซียมต่อแมกนีเซียมต่อแคลเซียมนะครับพอเรารู้สัดส่วนแล้วข้อควรระวังมีอะไรบ้าง สัดส่วนของโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งต่อ สอง ย้ำนะครับโพแทสเซียมกับแคลเซียมเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งต่อ สอง เช่นถ้า เค ห้า แมกนีเซียมต้อง สิบ นะครับหาก K สูงเกินไปเนี่ยเมื่อเทียบกับแมกนีเซียมจะเกิดการแข่งแย่งกับแมกนีเซียมในทันทีนะครับเพราะนั้นอัตราส่วนโพแทสเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยหนึ่งต่อ สอง นะครับแล้วสัดส่วน K สูงสุดนะครับ K เนี่ยมันเป็นตัวที่แลกเปลี่ยนประจุ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ให้เกินประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับ เพราะจะเริ่มส่งผลต่อการขาดแมกนีเซียมกับแคลเซียมได้อย่างชัดเจนนั่นเอง คือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่านี้ได้ แต่ไม่เกิน ห้า ถ้าเกิน ห้า เนี่ย มันจะเกิดการขาดแคลเซียมกับแมกนีเซียมให้เราได้เห็นในพืชของเรานะครับ ต่อมานะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อสัดส่วนในดิน นะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อสัดส่วนในดินเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชนิดของพืช นะครับ พืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความต้องการแคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม แตกต่างกันออกไปแต่ละชนิด เช่น พืชหัวพวกมันฝรั่งมันแก้วมันอะไรพวกเนี้ย มันต้องการ K หรือโพแทสเซียมสูงกว่าผักกินใบ เพราะอะไรครับ เพราะมันต้องใช้สร้างพวกกระบวนการ ขนย้ายขนถ่ายแป้งและน้ำตาล พูดง่ายๆพืชหัวทุกชนิดนะครับ หรือประเภทพวก เผือกอะไรพวกนี้ที่ลงหัวใต้ดินมันสำปะหลังอะไรพวกนี้ ต้องการ K สูงเพื่อในการสร้างหัวสร้างสร้างหัว พืชหัวที่อยู่ใต้ดินนะครับแต่ถ้าเป็นพืชใบ เราจะไม่ได้ใช้ K มากเพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ย ความเหมาะสมเนี่ยแล้วแต่ชนิดพืช นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรเกินอัตราที่กล่าวมาตามสัดส่วน นะครับเพราะจะทำให้เกิดการขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง มันจะทำให้การแก้ไขเนี่ยเป็นไปได้ลำบากมากยิ่งขึ้น สอง ค่า ซี อี ซี ของดินนะครับดินที่มีค่า ซี อี ซี ต่ำ เช่นพวกดินทราย พวกค่าการนำไฟฟ้าอะไรพวกนี้ จะมีความเสี่ยงต่อการชะล้างธาตุอาหารได้ง่าย คือ คืออะไรเขาเรียก ดินทรายเนี่ยการเกาะยึดเนี่ยมันไม่มีมันมันจะไม่เหมือนพวกดินเหนียวดินร่วนการเกาะยึดมันน้อย เพราะฉะนั้นค่า ซี อี ซี ของดินทรายจึงต่ำ มันทำให้การจัดสัดส่วนเนี่ยยากมาก และก็ท้าทายมากเพราะอะไรครับ เพราะโดยทั่วไปเนี่ย มันชะล้างไปกับน้ำฝนพวกกับดินทรายเนี่ยไปได้ง่ายมาก ธาตุอาหารทุกธาตุเลย ไม่เว้นเฉพาะ โพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมธาตุอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาก็คือส่งผลต่อสัดส่วนในดินก็คือปริมาณน้ำฝนและการชะล้าง ในพื้นที่ที่มีฝนตกชุก ต้องย้ำนะครับฝนตกชุกเช่นบริเวณภาคใต้ แคลเซียมแมกนีเซียมมีโอกาสสูงมากที่จะถูกชะล้างไปกับน้ำง่ายกว่าโพแทสเซียมทำให้สัดส่วนมันเปลี่ยนแปลงได้เร็ว เพราะนั้น ภาคไหน ภาคใต้หรือภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ย ปริมาณสัดส่วนของโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมมันจะผันผวนได้ง่ายเนื่องจากมีปัจจัยฝนมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็สรุปได้ว่าสิ่งที่สำคัญสุดก็คือเราควรมีการวิเคราะห์ดิน เพื่อทราบอัตราปริมาณแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียม จริงๆในในดินของเราเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ แล้วเราจะจัดการมันถูกเพื่อปรับปรุงดินปรับปรุงสัดส่วนต่างๆให้มีความเหมาะสมนั่นเองตามสัดส่วนที่ได้กล่าวมานะครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลก็คือชนิดพืช พืชหัวต้องการ K มากกว่าพืชใบนะครับ พืชใบต้องการ K น้อย ค่า ซี อี ซี ของดิน ซี อี ซี ที่มันต่ำ จะทำให้การจัดธาตุอาหารพวกนี้อัตราพวกนี้เปลี่ยนแปลงได้ง่าย แล้วก็ปริมาณฝนชะล้างพวกนี้ทำให้ปริมาณ K Mg Ca แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียมเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว เพราะนั้นเกษตรกรจึงควรวิเคราะห์ดินเพื่อหาสัดส่วนของ K ในดินเรามีอยู่เท่าไหร่เพื่อเราจะนำไป ปรับปรุงการใส่ธาตุอาหารต่างให้มันเหมาะสมกับพืชเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัดส่วนของโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมซึ่งมีอยู่ในดิน ถ้าตัวไหนมากตัวไหนน้อยมันจะมีผลทำให้พืชเราขาดธาตุใดธาตุหนึ่งโดยเฉพาะโพแทสเซียมที่เราชอบใส่มากกว่าตัวแคลเซียมแมกนีเซียมถ้าโพแทสเซียมมากจะมีผลต่อแมกนีเซียมแคลเซียมทำให้ขาดเพื่อแสดงอาการขาดดูง่ายก็คือถ้าเป็นแมกนีเซียมเนี่ย เส้นใบเนี่ยยังเขียวอยู่นะครับบริเวณระหว่างเส้นใบมันจะเป็นสีเหลืองๆเป็นใบล่างก่อนซึ่งสามารถย้อนดูคลิปการขาดอาหารที่ผมทำไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ